น้องทำอะไรคะ
พอได้แกงไตปลา
กัดเท้าหนู รองเท้าบูทกัดเท้า
นี่ไงหน่อมันน่ะมันมองไม่เห็นมันก็ พูดหน่อข้างในอะข้างล่าง
เสียบ
ได้แกงเห็ดไตปลาไปต้มแกง
โอเค เสียม
แกงที่หนูอะลูก
น่ารักนะ
มันใช้หลับมันอยู่แล้ว มันไม่อยู่เลย
หน่อไม้ น้องระวังไอ้ตัดขาลูก
ไหว เสียมไหม
อ่ะเก็บหน่อไม้ไปลงถังให้ แมงปอลูก
ตกใจเบิร์ด ก็นึกว่าตัวอย่างเลย
มาเอาเสียมมาลูกมา ยายจะไปเอาหน่อข้างล่าง
เจ้านี่ เอาตามสบายเจ้า มาสบาย
นะ
เอาไปแล้ว
มันตามสบายอยู่แล้วละ ว่าตามสบายจะได้กินบ่
ยายร้าน
เว้ยปวก
ผู้หูผู้หา
ปวก
ตามสบายตามสบาย
มาแห้ว
สองหน่อแล้วสองหน่อแล้วลูก
จะกลัวยายกิ้งมากกว่า
สับหน่อไม้แต่กลัวยายกิน หน่อไม้
เธอหลบฉันสิ
ใส่หน่อแล้วจ้า
ลมแรงมากค่ะ ว้ายเธอต้องเอาไม้ชาร์จแล้วฉันหยิบเอง ถังแตกแล้วมั้ง
โยนอย่าโยนที่ลูก
หน่อไม้หนักแค่
แหละ
แม่ก็จะเดินไปเหมือนกันมันจะไปดูข้าวเหมือนกัน ไปดูหน่อไม้ก่อนว่ามันมีหรือเปล่า
ก็หนูช่วยยาย หนูมาช่วยยาย
น้องไปกับแม่ไหม
ไม่
เดินไปก่อนไปกับแม่ไปดูข้าวออกรวงสวยๆข้างล่างอะลูก
ไม่
เนี่ยมันยายก็หมดแล้วหน่อไม้เนี่ยไม่มีแล้ว
ไปก็ได้ยายหลอกหนูอะ
ยายก็จะเดินไปเหมือนกัน
อะไรอย่างนี้นะ
กระโดดข้ามมา โดดข้ามมาลูก
คุณนำมาไปเลยค่ะ เทเลอร์อยู่ตรงไหน
ข้าวกำลังออกรวง สีทองเรื่องอาราม
อารามใจ จะตก แม่ถ้าหนูตกไปในกองข้าวมันจะเป็นแบบไหนอ่ะ
จมน้ำ
ข้าวล้มไปแตกจะล้มอะไรนักหนา
แต่ก่อนมันไม่เดินง่ายอย่างนี้นะนี่แหละแม่ฟันที่ญาติที่แม่ฟันมาเนี่ย
แม่ฟันหมดเลยเหรอเนี่ย
เนี่ยรอยฟันคันนาเนี่ยฟันข้างๆนี่สุดโน่นเลยเลย
ยาย